สวัสดีค่ะ พบกับดาด้าคนเมืองกาญจน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดาด้าจะพาทุกๆคนมารู้จักกับ ผัก watercress ฮาวายนะคะ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าผักสลัดน้ำนะคะ ที่เห็นนี้นะคะเป็น watercress ฮาวายพันธุ์สีแดง หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโขมสเปนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ผัก watercress ฮาวายหรือว่าสลัดน้ำนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์เท่าที่ได้มีไว้ในครอบครองนะคะ ก็คือมีสีแดงกับสีเขียวนะคะดาด้าให้ดูสีแดงกันก่อนเลยนะคะ หรือสีแดงเนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโขมสเปนค่ะ เป็นอีกหนึ่งของตระกูล watercress หรือว่าสลัดน้ำนะคะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ ชอบแสงแดดรำไร แค่ตัดกิ่งเล็กๆนะคะ ไปปักชำในกระถาง หรือว่าในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เอามาไว้ที่แสงแดดรำไร รดน้ำให้สม่ำเสมอแป๊บเดียวเองค่ะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ เป็นผักที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะดาด้าก็พามาให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ดาด้าไม่ได้ซูมให้ดูชัดๆนะคะ เพียงแต่ว่าให้ดูกันใกล้ๆแค่นี้นะคะ <laughs> ตอนถ่ายดาด้าก็ลืมคิดว่า ต้องซูมให้เห็นก้านเห็นกิ่งนะ แต่ว่าถ้าดูแบบนี้ก็คงจะรู้นะคะว่าเป็นสีแดง ถ้าหากว่าเป็นสีเขียว ก้านเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สำหรับ watercress ฮาวายหรือว่าสลัดน้ำนะคะ มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความแก่ชรา ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย บำรุงสุขภาพ ช่วยบำรุงสายตานะคะ นี่เห็นไหมคะ สีแดง เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ของจริงสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ watercress ฮาวายสีแดง หรือว่าโขมสเปนค่ะ แล้วสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากการที่กินเข้าไปแล้วจะช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็อุดมไปด้วยวิตามิน A นะคะ สารลูทีน แล้วก็เบต้าแคโรทีน ผักชนิดนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับในตานะคะ อย่างเช่นต้อในตาจอประสาทตาเสื่อม ช่วยในการมองเห็นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแล้วก็รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วย เป็นผักที่ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาล ไขมัน ได้ดีนะคะดาดาก็พูดตะกุกตะกักนิดนึงก็ต้องกราบขออภัยนะคะ อันนี้ watercress สีแดงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น watercress สีเขียวนะคะ หรือว่าสลัดน้ำที่เราเห็นกัน ทั่วๆไปนะคะ อันนี้คือปลูกง่ายที่สุดเลยนะคะ แตกต่างจาก watercress ฮาวายสีแดงนะคะ สีเขียวจะปลูกง่ายโตไวกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็กินอร่อยเหมือนเหมือนกันค่ะ อันนี้คือสีเขียวที่เรามักจะเห็นเป็นประจำนะคะ หาง่าย ส่วนสีแดงก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีไว้ในครอบครองนะคะ ก็หามาปลูกกันนะคะ ทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดง ก็จะให้ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณที่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าสีแดงจะให้ประโยชน์เยอะ หรือว่าสีเขียวให้ประโยชน์เยอะกว่า ก็มีคุณค่าทางอาหารเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่สีแล้วก็การเจริญเติบโตที่แตกต่างกันแค่นิดเดียวแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสีเขียวนะคะ เมื่อสักครู่เป็นสีแดงค่ะ เขาบอกว่า Watercress Hawaii เนี่ยก็มีสรรพคุณที่ช่วยต่อต้านนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะสรรพคุณของ Watercress Hawaii ทั้งสีเขียวและสีแดง มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ Watercress Hawaii เนี่ยก็เป็นผักที่ปลูกง่ายโตไว ปลูกได้ทุกสภาพอากาศ ปลูกได้ทุกสภาพดินเลยนะคะ เหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยที่โควิด -19 กำลังระบาดอยู่นะคะ หลายๆคนนะคะ ไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่อยากไปพบเจอผู้คนเบียดเสียดเยียดยัด เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ เราก็หันมาปลูกผักไว้กินที่บ้านนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือแนะนำเลยนะคะก็คือ Watercress Hawaii แล้วก็ยังมีผักอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้นะคะ คลิปที่แล้วมาเนี่ยดาด้าก็ได้แนะนำผักทั้งหมด 9 ชนิดนะคะ ที่แนะนำให้ปลูกนะคะ ที่ปลูกง่ายโตไว โรคและแมลงก็ไม่ค่อยที่จะรบกวนด้วยนะคะ ปลูกปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ10 กว่าวัน 15 วัน 20 วันนะคะ ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วนะคะ หันมาปลูกผักไว้รับประทานเองที่บ้านนะคะ สะดวกปลอดภัยนะคะ มีสวนครัวอยู่ในบ้านก็เปรียบเสมือนมีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอยู่ในบ้านนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดาด้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้าในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สู้ๆนะคะโควิด -19 จะทำอะไรพวกเราไม่ได้ค่ะ ถ้าพวกเรารักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆทุกคนนะคะ เอาไว้พบเจอกับดาด้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดาด้าต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆนะคะทุกคน